เปื่อยเสร็จแล้วมันจะยังไงต่อคะเนี่ย
เปื่อยเสร็จแล้วมันก็พร้อมที่จะนำไปลอกเนื้อหนังออกครับ
เฮ้ยมันหลุดออกมาอย่างนี้เลยเหรอ มันแทบไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยมันก็ดูไม่ยากนะคะพี่
ไม่ยาก
เอามาลองดูก็ได้
ครับ
เอ้ยลูกตาจระเข้ ตอนนี้นะคะโบลิ่งก็ตามพี่ X มาจนถึงส่วนที่เป็นทั้งฟาร์มแล้วก็เป็นทั้งโรงงานในเวลาเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ะชิ้นส่วนแรกที่เราจะแปรรูปจากซากของจระเข้คืออะไรคะพี่ X
จะเป็นหัวจระเข้ก่อนเลยนะครับ
หัวจระเข้ก่อนเลยไหนในเนี่ยคะ
ใช่อยู่ข้างในนี่แหละครับผม เปิดเลยนะครับผม
ฮึบโอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
เป็นหั
ครับ
วเท่านั้นเลย
หัวทั้งนั้นครับผม
ตัวไม่เหลือแล้ว
ตัวไม่เหลือแล้วครับ
เอาหัวพวกนี้ได้มาจากไหนคะ
แปรรูปหมดแล้ว หัวพวกนี้ก็คือจากฟาร์มของเราเองครับผม
ค่ะอ๋อพวกตัวนี้คือขายเนื้อไปแล้วอันนี้คือเหลือส่วนหัวที่คนไม่กินกันละ
ใช่ครับ ครับที่คน
ก็เหมือนปกติถ้าเป็นคนอื่นที่ขายจระเข้ก็อาจจะเป็นของที่ทิ้ง
ครับผม
แต่อันนี้เราไม่ทิ้ง
ของทิ้ง ไม่ทิ้งสักอย่างเลยครับ
เราเอามาแปรรูปทำอะไรคะ
พวกนี้ก็จะถูกนำไปทำกะโหลกขาวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นหัวสตาฟ
มันต่างกันยังไงคะพี่
การที่ทำกะโหลกขาวก็คือจะต้องเอา เนื้อหนังออกให้หมด ครับและถึงจะมาผ่านกระบวนการประกอบแต่ถ้าเป็นกะโหลกที่สตาฟก็คือกะโหลกที่ติดหนังครับผม
ติดหนังนี่เราต้องเอาไปทำอะไรก่อนขายบ้างคะพี่
ติดหนังนี่ก็คือนำไปแช่น้ำยาแช่น้ำยาได้ระยะเวลาปุ๊บก็นำมาจับอ้าปากแล้วนำไปตากเท่านั้นเอง
แช่กี่วันคะ
แช่ประมาณ7วันครับผม
แช่7 วันแล้วไปตากแดดกี่วันคะ
ตากแดดก็ประมาณ15วันถึง 30 วัน
ตาก 15 วันถึง30 วันพอตากเสร็จเรียบร้อยมันก็จะไม่เน่าเสียละ
ครับ ไม่เสียแล้วครับ
ขายได้เลย
ขายได้เลยครับผม
หัวเท่าไหร่คะพี่
อันนั้นก็อยู่ที่ประมาณ300บาทไปจนถึงหลักหมื่น 15,000 20,000มี
อุ้ยราคาต่างกันเยอะเนอะ
แล้วแต่ขนาดความเล็กความใหญ่
แบบที่สองโบลิ่งเห็นแล้วตอนเปิดรายการเราจะมีกะโหลกขาวๆอยู่ด้วยคือแบบนั้น
ใช่
อันนั้นต้องทำยังไงบ้างคะพี่
ตัวนั้นก็ก่อนอื่นต้องนำมา ต้มเพื่อที่จะลอกพวกเนื้อพวกหนังมันออกก่อนนะครับ
เปิดตู้แช่แข็งมาก็ทำให้เราต้องตกตะลึงกับภาพหัวจระเข้มากมายด้านใน ซึ่งซากหัวจระเข้เหล่านี้ ส่วนหนึ่งจะถูกนำไปแช่น้ำยา เพื่อส่งขายเป็นหัวจระเข้สตาฟ อีกส่วนหนึ่งก็จะกลายไปเป็นกะโหลกขาวอย่างที่เห็นในตอนต้น และขั้นตอนแรกของการทำก็คือการต้มหัวจระเข้ทั้งหัวนั่นเอง
อันนี้ขั้นตอนแรกของการทำกะโหลกขาว
ครับผม
คือ
นำมาต้มครับ
นำมาต้ม
ชอบกินเล้งไหมครับ <laughs> นี่แหละครับนำมาต้มแบบนี้ครับผมครับ
<laughs> แต่อันนี้เราไม่กินใช่ไหมคะ
ครับไม่กินครับ
เราไม่กินนะคะเราต้มอย่างเดียว
ไม่ใช่ของคน ครับผม
แต่พูดถึงเล้งแล้วมันก็เหมือนนะเพราะว่ามาต้มให้เหมือนกระดูกมันร่อนออกจากเนื้อใช่ไหมโอ้โหหลุดออกมาเป็นชิ้นเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ต้มไว้นานไหมคะกว่ามันจะร่อนแบบ
ไม่ ประมาณครึ่งวันครับ
อ๋อครึ่งวัน
ครับ
เอาจริงๆคือกลิ่นมีความคายเล้งแต่คาวกว่า
ครับ
ใช่ไหมไปทางนั้นเลยอะนะคะ
ใช่ ตอนนี้เราไม่ได้ผสมอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ได้ผสมเครื่องเทศ
ค่ะ ต้มน้ำล้วนๆเลย
น้ำล้วนๆครับผม
ค่ะโอเคอันนี้คือต้มจนกว่ามันจะเปื่อย
ครับ
เปื่อยเสร็จแล้วมันจะยังไงต่อคะเนี่ย
เปื่อยเสร็จแล้วมันก็พร้อมที่จะนำไปลอกเนื้อหนังออกละ ครับ
อ๋อก็คือลอกแต่กระดูกแทะกระดูกว่างั้น
อ่าจะแท้ไหม
<laughs> ไม่แทะแต่ไปดูเขาแทะก็แล้วกันค่ะเอาละค่ะต้มจนได้ที่นะคะแหมพูดเหมือนอาหารเลยเราก็ต้องมาทำการล่อนต่ออ่ะพี่คะล่อนให้ดูหน่อยได้ไหมคะเฮ้ยมันหลุดออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ครับ
มันแทบไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะเนี่ย อ๋อ
มันคือเนื้อเปื่อย
มันคือเนื้อเปื่อย
อ่า
แล้วเนื้อพวกนี้เอาทิ้งป่ะคะพี่
พวกนี้เราเอาไปให้ปลาต่อ
ออกไปให้ปลานี่
ครับเลี้ยงปลาดุกต่อ
แกกินปลาดีนะแกจะโดนปลากินคืนบ้างเข้าใจไหมมันเป็นวัฏจักรอ๋อนี่ร่อนหมดเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยมันก็ดูไม่ยากนะคะพี่
<laughs> อ่าไม่ยาก
ใช่ไหม
<laughs> แต่ดูแบบนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญเหมือนกันนะครับคือถ้าไว้ต้มไว้นานเกินไปเนี่ย
ต้อง อืม ค่ะ
มันจะหลุดออกจากกันหมดเลย
อ๋อ
แล้วมันจะพังหมดเลยทั้งฟันทั้งกรามคือแยกออกจากกันคือมันมีแบบหลายชิ้นส่วนมากเลย
แล้วเราไม่ได้ต้องการให้มันหลุดเหรอคะ
เราไม่ได้ต้องการให้มันหลุดออกจากกันทุกชิ้นส่วน
เอ๊ะพี่เขาก็ดูทำไม่ยากเนอะ
ไม่ยากพูดแบบนี้อยากลองแหละ
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เอามาลองดูก็ได้
อ่าครับ
ค่ะ
ผมเตรียมไว้ให้ละนี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อ่า
ถุงมือ
มีอะไรที่หนูต้องระวังไหมคะระหว่าง
ระวังน้ำมันกระเด็นโดนละกันครับผม
ค่ะ ที่หนูต้องระวังคือแค่น้ำกระเด็นอย่างเดียวใช่ไหมต้อง
ใช่ครับผม แล้วก็ระวังคมเขี้ยวของมันด้วยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีชีวิตแล้วแต่มันก็สามารถที่จะ
อ๋อมัน อู้คมมาก
ทำอันตรายเราได้อยู่นะครับ
โอเคค่ะอย่างชิ้นนี้เพิ่งต้องเริ่มร่อนจากอันไหนก่อนนะพี่ชิ้นนั้นง่ายกว่าพี่น่าให้หนูร่อนชิ้นนั้นแล้วพี่จะต้องร่อนชิ้นนี้
<laughs> อ่าให้ พลิกมาก็ได้ครับ
<laughs>
ลองเอาช้อนให้ครับ
อ๋อเอาช้อนขูด
ครับขูดครับผม
นี่คือเพดานเหงือกมันแค่ใช้ช้อนขูดนี่ก็หลุดออกมาแล้วนะคะข้างในนี่มีเนื้อด้วยนะคะ คนหาคอนเทนต์สนใจไหมคะ สักหน่อยไหมคะเอ๊ะนี่ลอกๆอยู่มันมีโอกาสที่ฟันมันจะหลุดบ้างไหมคะพี่
มีโอกาสจะหลุดครับ
ใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยฟันมันโยกอ่ะอุ้ย
ไอ้
นี่ฟันมันใช่ไหมคะ
ฟันมันครับผม
อ๋อขูดอ๋อเออถ้าใช้นิ้วยากแต่ถ้าขูดนี่ง่ายเลย
นี่
อืม อุ้ยนี่ลูกตามันเหรอคะ
ลูกตาครับ
เอ้ยลูกตาจระเข้ นี่ลูกตามัน
<laughs>
ลูกตาจระเข้ค่ะ